การอุทิศบุญที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ตามหลักเกณฑ์ทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงวิธีการอุทิศบุญไว้ เพื่อบูชา สงเคราะห์ อนุเคราะห์ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้เขาอยู่ดีมีสุขจากบุญที่เราได้อุทิศให้ บุญจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หมายถึงชาวทิพย์หรือญาติทิพย์ก็ได้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับชาวทิพย์ไว้ในหลายๆ พระสูตร คำสอนของพระองค์ได้บ่งบอกว่า มนุษย์กับชาวทิพย์จะปฏิบัติต่อกันอย่างไรจึงจะเป็นการสมควร เช่น ในติโรกุฏฐสูตร พระพุทธเจ้าทรงบอกให้พระเจ้าพิมพิสารอุทิศบุญให้แก่เปรตที่เป็นญาติทิพย์ทันทีในขณะที่ถวายทาน คำว่าอุทิศบุญทันทีคือ อุทิศบุญในขณะที่สิ่งของที่ต้องการถวายหลุดจากมือ โดยไม่ต้องกรวดน้ำ บุญก็สำเร็จแก่เปรตเหล่านั้น และไม่จำเป็นจะต้องรับพรจากพระ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 39 หน้า 284 ชุด 91 เล่มสีน้ำเงิน ในปาตลิคามิยสูตร พระพุทธเจ้าได้ทรงให้วัสสการมหาอำมาตย์และสุนีทมหาอำมาตย์อุทิศบุญให้เทวดาสถิตบ้าน และเทวดาสถิตพื้นดินในวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยไม่มีการสวดมนต์ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 7 หน้า 116 และเล่มที่ 13 หน้า 370 ในอาตานาติยสูตร พระพุทธเจ้าทรงแสดงวิธีการแก้ไขชาวทิพย์ที่เข้าสิงภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ที่นับถือพระรัตนตรัย ให้ยินยอมต่ออำนาจพระปริตร แล้วออกจากการเข้าสิง จากนั้นก็อุทิศบุญให้ ไม่ใช่ทำน้ำมนต์ขับไล่หรือแก้ไขด้วยวัตถุปลุกเสก จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 16 หน้า 123 ในภัตตสูตรได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับเทวดาที่คอยรับบุญจากมนุษย์ เล่ม 36 หน้า 481 และยังมีอีกหลายๆ พระสูตรได้กล่าวถึงความเป็นอยู่ที่เกี่ยวข้องกันระหว่างมนุษย์กับชาวทิพย์ที่เป็นผี ปีศาจ เทวดาที่คอยรับบุญจากหมู่มนุษย์ ได้โปรดค้นคว้าจากพระไตรปิฎกเถิด